ให้แม่หรือยัง หลังบ้านข้างบนเหรอ แสดงว่าพี่ก๊อฟเป็นคนเปิด แม่ปิดแล้วเออ
อันนี้เคาะแบบฉุนเฉียว
เอาผ้าออกตากให้แม่หน่อยสิอยู่ในถังน่ะ แล้วตอนเย็นอย่าลืมมารดน้ำต้นไม้ให้แม่นะ ถั่วน่ะถ้ามันเต็มถ้ามันถั่วมันฝักใหญ่แล้วก็เด็ดไปกินได้เลยนะลูก เออ นั่นแหละเอาแม่กิน ถ้ามันเรียงแล้ว ดูบ้านให้แม่ด้วยแค่นี้ละ
คน <coughs> เข้าใจบ้างหรือเปล่าครับมีใครยังไม่เข้าใจวิธีการ ดูเรื่องพลังเกี่ยวกับ วงกลม1วงกลม2วงกลม3วงกลม อิ่ม พอเข้าใจบ้างครับเข้าใจกันแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมา <coughs> เมื่อกี้พระอาจารย์ก็ได้ พูดถึงความหมายของตัวเลขนะครับเราไปถึงเลขอะไรเลขหนึ่ง
เลขสองเลขสอง
เลขสอง เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนี่เราเข้าใจว่าไงครับ
ความเป็นผู้นำ ความ
เลขหนึ่งอันดับแรกเนี่ยให้เข้าใจถึงคำว่า ตัวตนก่อน
ตัวตนอัตตา
นะครับตัวตนก็คือ เหมือนกับตัวเรา ตัวสมมติว่าเราไปดูให้โจเนี่ยก็เหมือนตัวของโจ นะครับ ตัวเรามีอะไรบ้าง เกี่ยวกับตัวเรา นะครับ ถ้าเป็นความคิดก็ความคิดของตัวเรา การกระทำของตัวเรา อะไรก็คือของตัวเราของตัวเองของตัวตนทั้งนั้น นะครับ ถ้าเลขสอง
ของคนอื่น ตรงข้ามกับเลขหนึ่ง
ตรงข้ามกับเลขหนึ่งถูกต้อง <coughs> มันก็จะเหมือนกับเลขหนึ่งนี่เหมือนนาย เลขสองก็จะเปรียบเหมือนกับ
บ่าว
ผู้ตามจะเป็นผู้ตาม อันนี้เป็นผู้นำ อันนี้ก็จะเป็นผู้ตาม ผู้ตามก็จะตามแบบไหนก็แบบหนึ่ง ปรับตัวเข้าหาผู้อื่น หรือ มีภาระ หลายอย่าง ภาระที่ต้องรับผิดชอบ หรือมีอารมณ์อ่อนหวาน คอยตามผู้อื่น เพราะฉะนั้นเลขสองจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์
อารมณ์
นะครับไปกับผู้อื่นเขาพูดอะไรก็ตามเข้าไปเหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนสี
เอออไปเลย
อไป ไปกับเสื้อแดงก็เสื้อแดงไปกับเสื้อเหลืองก็เสื้อเหลือง
อืม
ไปกับเจ้าทรงกูก็มีเจ้าเหมือนกัน <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ยมีไม่มีไม่รู้กูมีไว้ก่อนนะ
เขาเรียก
เขาปั๊บปั๊บปั๊บกูก็ปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนกันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เขาเรียกอะไรตามน้ำ
ไปไหลตามน้ำไปเรื่อยแต่ไม่รู้ว่ามีจริงไม่มีจริงอะไรต่างๆเนี่ย เพราะ เลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเลขหนึ่งเยอะก็หมายว่าเรานี่เชื่อมั่นตัวเองเยอะ เลขสองเยอะก็คือเชื่อมั่นในตัวคนอื่นเยอะ ก็คือ เอาคนอื่นเป็นที่พึ่งพิง อันนี้หมายถึงว่ามีคนอื่นเป็นไอดอล อันนี้คือตัวเองเป็นไอดอล
อืม
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น วิธีการตีความ เราต้องตีความตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้เข้าใจแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้ว นะครับ โอเคมาคบกันแล้วดีอยู่เนาะทีนี้เราก็มาดู ถ้าเลขหนึ่งเยอะ ด้านความคิดหมายถึงอะไรครับ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่
เจ้าอารมณ์
จะว่าเจ้าอารมณ์ก็อาจจะใช่ ถือความคิดเป็นใหญ่ บางคนมีเลขสองด้วยนะมีเลขสองด้วย ฟังคนอื่น พอฟังเสร็จเอาตามกูว่านะ
ใช่ใช่ ฟังเฉย
ฟังแต่บทสรุปเนี่ยเอาตามกูว่านะ เนี่ยเข้าใจยังฮะ เนี่ยการที่มี เลขหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเลขสอง เยอะ เอาตามเปิ้ลว่า
อ่า
เอาตามเปิ้ลว่า
อ่า
เอาตามความคิดนะ ถ้าเลขสี่เยอะ เอาตามมติที่ประชุมว่า
ๆอ๋อ
มันก็คือความคิด นะครับด้านความคิด ด้านการกระทำถ้าเลขหนึ่งเยอะ ฟังเขามาอะไรบอก กูบอกมึงทำไมไม่เชื่อกับมันเชื่อตัวมันนะ
อืม
ทำตามที่มันคิด
อืม
ทำตามที่ตัวเองคิด ทำตามที่ตัวเองเคยทำ อย่างนี้ถ้ายิ่งบางคนเนี่ยมีเลขหนึ่งกับเลขเก้า นั่นหมายถึงว่าทำตามประสบการณ์ของตัวเองที่เคยมี นะเวลาอ่านเขาเรียกว่าถอดรหัสชีวิตเนี่ย มันจะต้องดูเลขประกอบด้วย นะครับมันจะเป๊ะๆเลย แต่ว่าให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าพลัง กำลังพลังของเลขหนึ่งเยอะเนี่ยมันก็คือถ้าอยู่ด้านไหนก็อยู่ด้านนั้น ถ้าเลขหนึ่งเยอะ ทั้งสองด้าน มันคิดอะไรมันก็ทำตามที่มันคิดอ่ะไม่ต้องไปแบบไอ้ที่พูดไปปากเปียกปากแฉะกูรู้แล้วมึงไม่ฟังกูหรอก
อืม
แต่พวกนี้ต้องเปิดใจ ถ้าเปิดใจเขาได้ เขาเชื่อเรา เปิดใจได้เขาจะเชื่อเราแต่เราต้องแบบเป๊ะก่อนถูกต้องก่อน <coughs> ถ้าทายเขาถูกหมายความว่าเราถอดรหัสชีวิตปุ๊บเราอ่านเขาออกเป๊ะเป๊ะ เขาเชื่อเรา เพราะมันเป๊ะเว้ย
อ่า
มันเป๊ะ
อ่า
กูคิดแล้วกูรู้แล้วมันเป๊ะ
อ่า
กูเชื่อ
อ่า
แต่ถ้าไม่เป๊ะ มึงบ่ต้องนะกู ไหว้เจ้ากูไหว้เจ้าอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณอย่างนี้
อ่า
นะครับเนี่ยนี่ก็คือ การดูพลังของเลขหนึ่งเลขสอง เลขสองเนี่ยจะเล่าให้ฟัง เพิ่งเกิดกับผม เกิดมา เมื่อเช้าก็ยังไม่จบ อันนี้เลขสองเยอะ เป็นเศรษฐี ที่ภาคอีสาน แถว ภาคเขาเรียกว่าทางอะไร สระบุรีอะไร สระแก้วอะไรบุรีรัมย์อะไรทางนั้นน่ะนะ
อีสานใต้ อีสานใต้
อีสานใต้ <coughs> ถอดรหัสชีวิต ถอดกับพระอาจารย์ถนอม พระอาจารย์ถนอม โยนมาให้ปู่ตุ้ยแล้วกัน <coughs> ปู่ตุ้ย ก็ถาม ชีวิตดูชีวิตเขาแล้ว ตัวเลขเขาผิดหมดเลย ตัวเลขเขาไม่ดี ตัวอุปถัมภ์นี่น้อยมากนะครับแล้วเขามีเลขเสียก็คือบ้านเลขที่ ทะเบียนรถเขามี5คันเขาออกรถตู้เหมือนโจแต่รถตู้เขาออกแบบว่า
อืม
รับส่ง นักเรียน
อ๋อ
โควิดมา รถตู้ออกรับส่งดอกเบี้ยแทน
วิ่งไม่ได้แล้วกัน เอา
เปลี่ยนเป็นรับส่งดอกเบี้ยแทนใช่ไหมตายเดี๋ยว5คัน ใช่ไหม <coughs> ทะเบียนบ้านทะเบียนรถบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์เสีย เราก็ให้แก้บ้านเลขที่แก้ยังไง ทะเบียนรถแก้ไขยังไงโทรศัพท์เราก็บอกว่าให้เปลี่ยน ส่งมาที่100เบอร์เป็น100เบอร์เบอร์ไหนดีอาจารย์ เราก็เบอร์ที่นี้ไม่ดีเบอร์นี้ดีไอ้เบอร์ดีเราคิดว่าเขาก็คงจะ เอาเบอร์ดีละ ก็ไม่เอาอีก ทุกวันนี้ก็ยังมา สาเหตุเขาเกิดจากอะไรสาเหตุเขาเกิดจากด้วยความที่เลขสองเขาเยอะเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง <coughs> เขาก็ไปหา เจ้าทรง คนที่หนึ่ง เจ้าทรงคนที่หนึ่งก็บอกว่า เหมือนกับว่าเหมือนหมอดูอะไรพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรต่างๆเนี่ย คุณต้องรับขัน คุณต้องรับขัน อันนี้ก็รับขันไป พอรับขันไปก็ แม่หมอ ชีวิตก็ไม่เห็นดีขึ้นดอกเบี้ยมันยังบานเบอะอยู่
เออ
ทบต้นทบดอกอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหม <coughs> ไหนจะส่งบ้านไหนจะส่งรถ ไหนจะส่งลูกเรียนอีกโอ้โหไหนจะตัวเองอีกไหนจะลูกน้องอีก ลูกน้องก็ต้องเลี้ยงจะไล่ออกก็กลัวมีรถตู้มาอย่าไม่มีคนขับรถตู้ก็ต้องให้เงินเดือนเขาอีก ใช่ไหม <coughs> ก็เลยไปหาเจ้าทรงคนที่สอง เจ้าคนที่สองบอกว่า ไอ้ขันที่คุณรับมาเนี่ย มันไม่ใช่ขันเทพ
มีเทพกว่านี้อีก
เออ
เทพได้อีก
คุณต้องรับขันเทพ
เออ เออ
อีเจ อีเจ อีเจนี่เอาแล้วกูเงินกูก็เสีย ให้ไอ้คนแรกเสียให้ค่าขันนี่ก็ หลักหมื่นละ
เออ
แต่เชื่อในไอ้คนที่สอง เชื่อในคนที่สอง ก็เลยเอาไอ้ขัน ไอ้คนที่หนึ่งเนี่ย ไปห่อถุงดำรู้จักถุงดำไหมถุงขยะ เอาไปทิ้งขยะ
เออ
พอไปทิ้งขยะเสร็จป่วย
เออ
ป่วยก็มาหาคนที่สองอีก
เออ
อาจารย์หนูรับขันเทพแล้ว หนูรับขันเทพไปแล้วทำไมหนูป่วย
เออ
อ้าวแล้วขันแรกเองไปไหนหนูทิ้งขยะไปแล้วอ้าวมึงก็ไปทิ้งทำไม
อ่า
มึงทำผิดละเอาก็อาจารย์ไม่บอกเนี่ยอาจารย์บอกมันไม่ใช่ขันเทพมันขันทั่วไปก็หนูเป็นเทพแล้ว
เออ
เพราะแล้วหนูต้องใหญ่กว่าขันธรรมดา
เออ
โอ้ย อันนี้ก็มึงไปรีบไปขอขมาเขาเลยอันนี้ก็วิ่งมาขอขมาเจ้าแหละ วิ่งมาขอขมา
อ่า
เจ้าแรกกูรู้ ตอนมึงรับขันกูเก็บมึง 1,500 ตอนมึงมาขอขมากู
อ่า
5,000
อ่า โดนอีก
เคลียร์
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
อ่า อืมอืม
ทีแรกไม่ยอมรับคำขอขมา
อ่า
ก็เลยต้องมาขอร้องให้คนที่สองมาให้มาพูดกับคนที่หนึ่ง
อ่า
เริ่มซับซ้อนไหม
อ่าเดี๋ยวซับซ้อน
มาพูดกับคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งก็ไปพูดในฐานะที่อาชีพเดียวกัน
อ่า
เองต้องช่วยคนไม่ใช่เองมาทำลายคน
อืม
ไอ้นี่ก็เลยยอมรับ
อืม
อันนี้ก็ต้องไปเสียตังค์ขอขมา
อืม
แล้วเขาทำอะไรเขาให้ซื้อปูผ้าขาวมีเครื่องเส้นสังเวยอะไรมาแล้วก็ให้พูดตามเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วดีขึ้นมันก็ดีขึ้นตั้งแต่นั้นมา การเจ็บป่วยก็หายทุเลาก็ดีแล้วแล้วก็ว่าอย่างเงี้ย แต่คนที่สองต้องไปเสียเงินเพิ่มอีก
อืม
เทพต้องเสียดักหน่อย
อ่า
ไอ้ขันเทพมาถึงก็ชีวิตก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้น
อืม
ก็ดิ้นรนไปหาหมอดู ตาทงตาทิพย์หาสินแสที่ไหน ก็ยังไม่ดีขึ้นหมดเงินหมดทองจนไม่มีตังค์แล้วถึงมาหาอาจารย์
อืม
แล้วตอนมึงมีเงินมึงไม่มาหากู
นะ เออ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเยอะ
ตอนไม่มีเงินเลยคิดถึง
เหมือนลอตเตอรี่5 ใบ
เหมือนลอตเตอรี่5 ใบอย่าตอกย้ำ พอเสร็จแล้วมาหาเราก็บอกว่าเจ๊ ชีวิตของเจ๊ มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องที่เจ๊จะต้องไปรับขันเลย มันเกี่ยวกับพลังของตัวเลข
อืม
เสร็จแล้วไอ้พลังของตัวเลขเนี่ยมันก็จะมีอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียน มันจะเป็นตัวเลขเขาเรียกว่า279ในนี้มีใครมีไหม ไม่มีพูดได้
279
พูดไปเยอะถ้ามีแล้วเดี๋ยวโดนเถียง โดนคอมเมนต์เขาเรียกโดนคอมเมนต์โดนเงาะโดนอะไร279นี่คือตัวเลขเขาเรียกว่าตัวเลขรับกรรม นะครับ คือเหมือนกับ ในรหัสชีวิตก็คือตัวเลขกรรม ตัวเลขมีกรรมนะครับ279ทีนี้ ในเบอร์มือถือของเขา แล้วก็เบอร์รถของเขา เขาจะมีเป็น13พวกเลข13พวกเลข27อะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยเยอะมาก1331เนี่ยถ้ากลับกันมันก็คือ เห็นไหม
ผี กลับกัน
27เนี่ยถ้าเป็นอยู่บ้านใครหรือรถใครมีทะเบียนตัวเนี้ยต้องแก้เพราะว่ามีภาระหนี้สิน นะครับเป็นภาระหนี้สินแล้วก็6776อันนี้ถึงขั้นล้มละลาย
เรา 26
แล้วก็3773อันนี้ก็เหมือนกับว่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับการผ่าตัดสุขภาพ
ไม่มี
อีเจมีหมดเลย
876เมื่อกี้
อีเจนี่รวมเลย
876
รวมหมดเลยแถมยังมีอันนี้อีกเพิ่มอีกอันหนึ่งคือ77คือรวมเรื่องเครียด
อืม
เราก็เลยบอกว่าเจ๊ อันนี้ก็ให้แก้เนาะ ให้แก้ไข ไปแต่เบอร์มือถือถ้ามันมีเลขกลุ่มเนี้ยก็มีทางเดียวก็คือเปลี่ยน
อืม
อีเจ๊ก็ส่งมาให้เป็นหางว่าวเลย
ฮะ
กลางคืนก็โทรมา2 ทุ่มโทรมาอาจารย์ขา มาอีกแล้ว4 ทุ่มเรากำลังจะนอนก็อาจารย์ขา ยังไม่ตื่นอาจารย์ขาเอาแล้วกูขาสองขากูมีแค่สองขามึงหลายขาเลย3 วันติดกันจนกระทั่งเมื่อคืนผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไหวแล้วเว้ยผมก็เลยส่งเบอร์บัญชีไปเลย
เฮ้ยมันมี9ใบ มี9ใบ
<laughs> ผมเลยส่งเบอร์บัญชีไปเลย พร้อมกับ รายการ ค่าขันครู
เช็คบิลเช็คบิล
แล้วก็บอกว่า ค่าขันครูตามศรัทธา อะไรเนี่ยตามกำลังศรัทธาของท่าน เงียบไป เงียบไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จนมาน้องแนงวันเนี้ย หนูไม่มีตังค์ <laughs> หนูไม่มีตังค์ เอาไว้หนูรวยแล้วหนูค่อยส่งมาทีหลังได้ไหมกูไม่ดูให้มึงอีกแล้ว <coughs> มันเหมือนกับรอหนูถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนนั่นแหละถึงจะใช้นี่เพราะมันเหมือนกับเราบางครั้งเนี่ยผมถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปดูให้ใครฟรีเนี่ยเราก็จะเจอขบวนการคือเขาไม่เกรงใจ
อืม
เขาไม่เกรงใจ นะฮะไม่เกรงใจเลย อันนี้แค่เจ้าเดียวนะ ถ้าปั้งขึ้นมาเดี๋ยวมันเอาลูกเอาเต้าเอาโอ้โหญาติโกโหติกามาอีก นะครับเนี่ย เพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น อะไรที่ การที่เราไปถอดรหัสชีวิตหรือไป ช่วยให้เขาพ้นกรรมเนี่ยขนาดเราบอกว่า เท่าไหร่ก็ได้เพื่อไม่ให้ มีการติดกรรมกัน นะครับเขาก็ยังไม่ให้เลย เพราะฉะนั้น เราก็ <coughs> กับคนอื่นกับเจ้าอื่นที่เขาเล่ามาเนี่ย นะครับ เราก็เลยรู้ว่าอาทีกับคนอื่นเขาจ่ายได้
ดื้อเหรอพารวยดื้อเหรอ
แล้วทีนี้อย่างเช่นตอนที่เราบอกให้เขาแก้ไขเรื่อง ทะเบียนรถทะเบียนบ้านหรืออะไรเราก็ให้เขาจด
ดื้อไหมดื้อไหมหนูดื้อไหม
อย่างทะเบียนรถเขานะครับ ยกตัวอย่าง เอ้ย
ผมว่าเลิกได้แล้วว่ะ บอกว่าเลิกได้แล้วอ่ะอาจารย์มาแล้วอ่ะ
อย่างเงี้ย ทะเบียนรถเขาตรงเนี้ย
137
เสียทั้งนั้นเลย เห็นไหม ในที่สุดเขาก็จะต้องเป็นบุคคลล้มละลาย
ต้องเลขหนึ่งเลย
นะฮะ เราก็ให้เขาแก้อย่างว่าตรงเนี้ยเขาปิดทองเลข1ปิดทองเลข7มันเหลือ36เขาก็สามารถพัฒนาองค์กรเขาได้
มันคืออะไร
เห็นไหมมันไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ
รหัสเนี่ยขาว
เสียแค่ทองคำเปลวแก้ไขตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับ รถเขา5 คัน เฉพาะรถตู้ รถมอเตอร์ไซค์อีก
อืม
รถเก๋งอีกทะเบียนบ้านอีกบ้าน2 หลัง
อืม
ไม่รู้จะเอาบ้านญาติพี่น้องมาอีกหรือเปล่าบอกให้แก้เสร็จอีกวันโทรมาอาจารย์ เบอร์นี้แก้ยังไง เอาแล้วที่บอกไปเมื่อวานนี่แหละ วางไว้บนโต๊ะแล้วไม่รู้ว่าคนใช้หยิบไปทิ้งหรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่ได้ให้คนใช้คุยขยะเลยว่าได้นึกดูคือเขาไม่ได้เห็นความสำคัญไง แต่ถ้าเก็บเขา ค่าดู1,000 2,000รับรอง
อ่า
กระดาษแผ่นนั้นไม่หาย
ไม่ลืม
อ่า
ไม่ลืม
ไม่ลืมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือประสบการณ์ที่ออกมานะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่เลข1กับเลข2เราต้องเข้าใจเวลาเราดู ว่าถ้าเลข1บางคนเลข1เนี่ยมี1กำลังเลข2มี2กำลัง ยังไงเขาก็เชื่อเรามากเชื่อที่พึ่ง เชื่อคนอื่นนะครับแต่ถ้าเลขหนึ่งเยอะอย่างเงี้ยเราต้องเปิดใจเขา เขาถึงจะเชื่อเรา นะครับมันวิธีการดูการถอดรหัสชีวิตระหว่างเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยเราถ้าเราเข้าใจ นี่แค่สองเลขมันก็สนุกสนานละ
ฮัลโหลนี่ตอนไหนเอ่ย
นะฮะ ถ้าถึงเลข9เลข10เลข11เลข12นี่
กำลังโอ้ไก่อยู่
คุยกันไม่หยุดนะครับประสบการณ์มันมากมาย
แต่พอดี
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีประสบการณ์มากมายเนี่ยมันก็คือการ
ตั้งแต่ที่สอนอ่ะ
ถ้าเราถอดรหัสอยู่เรื่อยๆเราก็จะเข้าใจ
สอนเนี้ยหลังเลยอ่ะ อ๋อก็งั้นก็สักหลัง 5 โมง
พอเห็นรหัสปุ๊บเราก็จะรู้บางคนเนี่ย
อืม5 โมง
อะไร นะ จำ อย่าง347อย่างเงี้ย เราก็รู้ละ พวกนี้บางที หรือ 314 325อะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะรู้เลย <coughs> บางทีเวลาเราถอดรหัสเขาจะส่งมาเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นมา พวกนี้จะเกี่ยวกับพวกสถาปนิกละเกี่ยวกับวิศวะเกี่ยวกับการก่อสร้างละ มันจะมาลองสังเกตดูถ้ามันมาคลื่นหนึ่งแล้วมันจะมาอีกคลื่นมันจะไล่เรามาเป็นคลื่นเป็นคลื่นละ มาให้เราเรียนรู้นี่คือรหัสชีวิต เพราะรหัสชีวิตจะไม่มีการเรียนจบสิ้น ตัวเลขมันจะขยาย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 ออกไปให้เรารู้ เราคิดว่าเรารู้แล้วแต่เอ้าตัวเลขใหม่มามันทำ มันเป็นอย่างนี้อ๋อเราได้เรียนรู้ใหม่ นะครับ เหมือนบางรหัส นะครับอย่างเช่นนั่งคุยกันในรถให้โจฟัง ตัวเลขนี่มาเอาละ พวกคลื่นพลังงานมาละ ดีนะในนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ในนี้ไม่มี ถ้ามีก็ปะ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 เอาละ
อ่า
ปูมาละ
หนุมานมา
หนุมานมาละอะไรประมาณอย่างเงี้ยพวกนี้เขาก็จะมีคลื่นพลังของเขา อะไรต่างๆบางทีไปถามเขา บางทีกลุ่มนี้มาอยู่ในด้านการกระทำผมต้องถามเลย ไปรับขันมาหรือเปล่าหรือไปสักมาหรือเปล่าเขาบอกใช่
ปิดอะไร
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องรับขันอีกก็เหมือนกับอีเจ๊นะ คล้ายอีเจ๊นั่นอีกเจอแต่เนี่ยผมตุ้ยเจอหลายเคส เจอหลายเคส มันไม่ค่อยเจอเคสจ่ายตังค์เลยอ่ะไอ้เคสนี่ไม่ค่อยมีอ่ะไอ้เคสฟรีนี่เยอะจังเลยเคส
ที่หนึ่งยังไม่เอาแล้วอ่ะ
ขนาดรางวัลที่หนึ่งยังไม่เอาใช่ใช่ เนี่ย เนี่ย เคสจ่ายตังค์ไม่ค่อยเข้า มาเจอแต่เคสไอ้ ฟรีฟรีหมดตังค์แล้วเหมื
30 ล้านยังไม่เอาเลยอาจารย์
อนลมหายใจสุดท้ายแล้ว ไม่ได้โปรตุ้ยหนูตายแน่ๆเลยไม่คิดโปรตุ้ยจะตายบ้างเหรอ
30 ล้านยังสละ
ตอนมีตังค์เนี่ยโอ้โห ไปหาแต่แบบอะไรหมอดู อะไรนะ
เทพเทพค่ะ
ขั้นเทพทั้งหลายอะไรหมอดูอีทีดูครั้งหนึ่งเท่าไหร่หรือเปล่า กี่นาทีนะครับอาจารย์
15 นาที
15 นาที 20,000 หรือเท่าไหร่เนี่ย
$100อะไร$1,000สิ
$1,000 ค่าดู
ที่พม่า
15 นาที
ที่พม่า
ครับมดดงมดดำนี่หมดตูดไปแล้ว 200,000 ใช่ ไอ้นวัดอะไรอ่ะหมอดูถ่ายตัวเลขโอนในแบงค์เป๊ะเลยอะไรโอ้โหจ่าย 200,000 อะไรประมาณนี้ โอ้ตุ้ยถ่ายทั้งอนาคตอดีตเป๊ะเหมือนกันไม่เห็นได้เลย อะไรต่างๆเนี่ยครับเราเดี๋ยวเราก็จะเจอถ้าเราเป็นนักถอดรหัสชีวิต เราสนใจเรียนรู้ไป นะครับตัวเลขจะขยายให้เราเราก็จะถึงบางอ้อนะครับพอตุ้ยเล่าให้ฟังนี่มันก็เหมือนกับโม้แต่ลองกลับไปลองไปจับใจลองไปดูไปเรื่อย นะครับ ก็จะเริ่มพบกับสิ่งมหัศจรรย์กับตัวเลขขึ้นมา เหมือนกับคุณอะไรเนี่ยคุณนางยกมือขึ้น คุณนางเนี่ย นะครับเขาเป็นคนที่ <coughs> รู้หมดทุกอย่าง <coughs> ลองพูดอะไรให้เขาฟังเลยเขารู้หมด แต่ถามว่ารู้จริงไหมไม่จริงแต่กูรู้อ่ะ <laughs> ใช่ไหมแต่ให้รู้ลึกลงไปจริงๆอ่ะ ไม่ถึงกับแก่นแท้ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่อย่าง ถ้าจะคิดนะแม้แต่คิดเนี่ยเขาจะคิดบางทีเขาคิดบางที ความคิดของเขาเนี่ยมันนอกกรอบ ไม่ธรรมดา คิดไม่เหมือนคนอื่นคิดนอกกรอบคิด อย่างคนอื่นคิดอันนี้โอ้โหเขาคิดแบบคิดเป็นเรื่องเป็นราวยาวไปเลย หา อะไรไปประมาณอย่างนั้นนะครับนี่คือรหัสเขาจะมีรหัสพิเศษของเขานะครับบางทีเราดูรหัสพิเศษของแต่ละคนเนี่ย เราก็จะเห็นเลย เราเห็นเลยเพราะตัวเลขนี่สนุก เราเห็นเราเรียนตัวเลขนี่เราสนุก อย่างน้องโจเนี่ยก็เป็น จาก จะทำอะไรจะอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องการเนี่ย ดีไซน์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา แต่สิ่งที่เขาทำมาเนี่ย จะทำอะไรต่างๆเขาไม่ใช่คนที่เชื่อใครง่าย
นี่ถ้าแบตหมด
คน เขามีรหัส กำบังตัวเขาอยู่
เฮ้ย
ไม่เชื่อใครง่ายๆอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ส่วนน้องอ๋อยน้องอ้อยน้องอ๋อยเนี่ยน้องอ๋อยนี่ก็เดี๋ยว เรียนแล้วก็จะมาอีกขั้นหนึ่งนะครับคงจะไม่เกิน 2-3 วัน เดี๋ยวเราก็คุยอ้าวหมดเวลาละพอดีไม่งั้นถ้าไม่ข้อนี่เดี๋ยวแกเผา <coughs> มือเผาอันนี้เขาเรียกมือเผาประจำสำนัก
อ่า
<laughs> ถ้าเคาะถ้าคนอื่นเคาะนี่โปรตุ้ยพูดต่อได้แต่คนนี้เคาะแป้งต้องรีบเลยอย่ามันเผารถผม <laughs> ไหนๆก็มาแล้วก็ขอเชิญพี่กาเหว่าครับมา